ค่ะสำหรับสำหรับแปลงนี้นะคะ ก็คือใช้นิวพลัสมาต่อเนื่องนะคะ มาตั้งแต่ตอนอายุสามปีนะคะ พอย่างเข้าสู่สี่ปีเต็มนะคะ ก็จะเตรียมเอาลูกในปีปีนี้แหละค่ะ ประมาณช่วงเดือนตุลาพฤศจิกายนเนี่ยค่ะ เราก็เริ่มแล้วก็ทำใบมาตลอดนะคะ สะสมอาหารก็ ใช้นิวพลัสนะคะ เป็นตัวในการกระตุกรากเลยตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เป็นแคลเซียมทางดินที่เติมนะคะ ทุกคนมาดูเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะพาทีมเราเนี่ยมาแต่งกิ่งนะคะ ดูนะคะ พอเราแต่งกิ่งไปแล้วดูลักษณะกิ่งก้านสาขาที่ที่เราจะเอาจริงๆอ่ะมันจะมีความสมบูรณ์นะคะ ทุกคนดูนะ สมบูรณ์มากๆค่ะ แล้วก็กิ่งสวยลายแตกดีจังเลยนะคะ แล้วก็ใบสังเกตมาดูชุดใบของเขาค่ะ เนี่ยชุดใบนะคะ ดูเลยเห็นไหมคะ ใบแรกมีความเข้มมากๆนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วเอาแมกนีเซียมมาให้นะคะ สิ่งที่จะใช้คู่กันตลอดคือตัวเนี้ยนะคะ ฉีดตลอดเลยผสมไก่กับอากลุ่มพวกฮอร์โมนนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงของกิ่งก้านใบดูทุกคน ใบมันแผลบเลย ผ่านผ่านผ่านนะคะ อันนี้บอกว่าสามผ่านใบเข้มดีมาก อืม ใบเข้มดีมากๆเลย อันนี้ จะเป็นลักษณะต้นคู่นะคะ เราก็จะเอาไว้แต่เฉพาะกิ่งข้างนอกนะคะทุกคน แต่ใบงามมากค่ะ ปีนี้จะเป็นการเอาลูกปีแรกค่ะ อืม สวยๆ